สำหรับท่านที่ทำงานในแนวที่ต้องใช้ไฟฉายแนว Search Light ติดตามค้นหาตรวจการยามค่ำคืนในสถานที่กว้างๆไกลๆ น่าจะมีแบบนี้เอาไว้ใช้กัน 5,850 บาท เหมาะสมกับคุณภาพ เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday Cyansky H5GT W บวก R คือแสงขาวบวกแสงแดง ตัวนี้จะมี 2 หลอดนะ บอกเกริ่นๆไว้ก่อน ในนี้ก็จะมีคู่มือเหมือนไฟฉายระดับพรีเมียมทั่วๆไปก็คือจะมี discharging curve บอกมาหมดเลยเดี๋ยวดูของในกล่องกันก่อน ก็จะมีคู่มือกับใบรับประกันนี่ใบรับประกันนี่มีประโยชน์ เพราะว่าเขารับประกัน 5 ปีเลยนะ มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยแล้วด้วย Emergency Gear Backpack นี่แหละ มีอะไรก็ติดต่อส่งผ่านเขาได้เลย H5GT เป็นไฟฉายแนวพุ่งนะฮะ หัวจะโตซะหน่อยอย่างนี้เป็นโคมใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ข้างในจะมองเห็น 2 หลอด แล้วก็จะมี warning plate ติดมา please remove ให้แกะออกซะก่อนอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องการ protection แบตเตอรี่มาในระหว่างขนส่ง แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวเราลองดูกัน กล่องนี้มาเป็นกล่องกระดาษแข็งๆเลยนะ สาย USB Type C holster ตัวพกเป็น elastic ข้างหลังนี่เป็นแผ่นทำจาก ballistic nylon แล้วก็มีหูสำหรับร้อยกับสายเป้กับเข็มขัดแต่ว่าอันนี้เอาออกมาไม่ได้นะต้องใช้เข็มขัดเข้ามาหรือใช้สายเข้ามา ร้อย หรือถ้าจะร้อยกับสายเป้ต้องเป็นเป้ที่ถอดสายออกมาได้เลยต่อมา lanyard สายคล้องมือให้ 1 เส้นนะครับ ปรับระดับตัวนี้ได้ยืดได้นิดๆ ก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆทั่วๆไปแหละ มีอะไหล่ยาง Tactical Switch หรือสวิตช์ท้ายตัวนี้มาให้อีก 1 อัน ก็มียาง O-ring มาอีก 2 เส้น ก็มี O-ring มา 2 เส้น ก็มีตามนี้เลย package list ในกล่องเขาเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลองเทียบกับที่ในแคตตาล็อกเขาดู Cyansky H5 GT เนี่ยก็เป็นไฟฉายแนว Search Light ตามนิยามของเขาเนี่ยก็คือ High Performance Multi Color Long Range Hunting Flashlight แต่บ้านเราเนี่ยมันใช้แนว Hunting ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้มีการตีตั๋วล่าสัตว์อะไรเหมือนที่ต่างประเทศเนาะ ใช้ในการสำรวจติดตามค้นหากู้ภัยอะไรพวกนี้ได้ใช้เยอะแน่นอนฮะท่านที่อยู่ในพื้นที่ที่กว้างมากๆ อย่างเช่นในฟาร์มในไร่ในสวนในนาที่เยอะๆนะบ่อปลาบ่อกุ้งกระชังอยู่ในเรือหรือในพื้นที่ที่โล่งๆไกลๆอะไรอย่างเงี้ยต้องอย่างนี้ฮะไอ้อย่างพวกแสงกว้างๆเนี่ย ไม่ถึงไหนเลยถ้า อยู่ในเมืองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้อยู่มันพออยู่แต่ลองเข้าไปเจอที่อย่างนี้เหอะจะรู้ว่ามันมีประโยชน์ที่จะต้องใช้งานแตกต่างจากไฟฉายแนวแสงกว้าง ราคาตัวนี้ก็ 5,850 บาทสำหรับ CYANSKY H5GT ไฟฉาย High Performance กำลังสูง พุ่งไกล 2 แสงด้วย ซื้อ 1 เหมือนได้ 2 มีแสงขาว 6500K แล้วก็มีแสงที่จับคู่มาให้เลือกก็คือ White บวก Red นะจะมี 2 หลอดอยู่ในโคมเลย White บวก Green แล้วก็ White บวก Blue หลอดที่เป็นหลอดหลักเป็นแสงขาวจะอยู่เยื้องมานิดหนึ่ง จะสังเกตว่าโคมเนี่ยเขาจะทำมาเหมือนจะเอียงๆนิดนึง แต่ไม่ใช่เอียงนะ อันนี้เขาเจตนาออกแบบมาให้เป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีแสงแดงข้างๆกันเนี่ย ไม่ได้ใช้เป็นฟิลเตอร์แดง ฟิลเตอร์เขียวอะไรมาบังหน้าหลอดเหมือนกับตัว S3 หรือ S3 V2 แล้วนะครับแต่ตรงนี้ใช้หลอดแยกกันเลย ราคาดูเหมือนจะสูงแต่ไม่ใช่แพงนะฮะ ไฟฉายระดับนี้ ระดับพรีเมียม ระดับ High Performance ราคานี้ทั้งนั้น ตัวนี้ยังถือว่าถูกแล้วนะ บางยี่ห้อที่เรารู้จักคุ้นๆกันดีนี่ยิ่งแพงกว่านี้เข้าไปอีก ไฟฉายแนวแสงพุ่งเนี่ยมันไปได้ไกลจริง เราเห็นเป้าหมายก่อนในขณะเดียวกัน เป้าหมายก็รู้ตำแหน่งเราเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่มั่นใจในความปลอดภัยอยู่ในที่มีที่กำบังที่อะไรสักนิดนึงนะก่อนจะส่องเข้าไปนี่แต่ถ้าส่องหาอย่างอื่นที่ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่อะไรก็ไม่ค่อยเป็นไรอะฮะโดยเฉพาะแสงแดงเนี่ยในป่าอะไรพวกนี้ดีมากเลยฮะแมลงอะไรก็ไม่รบกวนแล้วก็ สัตว์บางประเภท ผมก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วมีชนิดไหนที่เขา ตาเขาจะไม่ไวต่อแสงสีแดงอ่ะเขาจะค่อนข้างจะบอดแสงสีแดงอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเผื่อท่านจำเป็นต้องใช้เป็นแสงเขียวหรือแสงน้ำเงินแสงบลูก็เลือกเอาแล้วกันฮะเขามีให้เลือก ไม่ใช่ว่าตัวเดียวได้หมด3สีนะฮะก็จะมี ให้เลือกเลยท่านต้องเลือกระบุตอนซื้อเลยว่าจะเอา White บวก Red W บวก G W บวก B หรือที่ตัวที่ผมเอามานี่เป็น W บวก R สเปคของเขาเนี่ยนะหลอดหลักแสงขาว 6500K เนี่ยก็เป็น Luminous SFT 40W หลอดแดงก็จะเป็น Luminous เหมือนกัน SFT 20 RA ถ้าเป็นตัวหลอดเขียวก็จะเป็น Luminous SFT 20 CG ถ้าเป็น Blue Light แสงสีน้ำเงินก็จะเป็น Luminous SFT 20B ตามสีนี้ตามโค้ดสีของเขาเนี่ยนะ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ 21700 มีที่ชาร์จในตัวในก้อนแบตเลย สวิตช์ก็จะมี 2 สวิตช์ตัวสวิตช์หลัก Tail Switch หรือ Tactical Switch ตัวนี้เป็น Body Switch เนี่ยไปใช้เป็นตัว ปรับกำลังปรับ level ซึ่งจะมีแค่4 level แล้วก็ไม่มีลูกเล่นอะไรมาก เพราะว่าเป็นไฟฉายแนวเฉพาะกิจหน่อย ก็จะมี Low Medium High Turbo การปรับแสงก็หมุนคอเนี่ยนะ180 องศา สังเกตดูลูกศรนี่นะฮะ เดี๋ยวผมดับไฟก่อนนะ สามเหลี่ยมเนี่ยจะอยู่ตรงกันแบบนี้ ถ้าตอนนี้เราอยู่ที่แสงแดงใช่ไหมฮะ เราบิดทั้งหัวนี้เลยก็ได้ แล้วแต่เราถนัดบิดมาทางนี้ ก็จะเป็นขาว ในขณะที่เปิดอยู่นี่ก็เหมือนกันนะฮะก็บิดได้ ก็จะสวิตช์มาให้ตลับมาให้เลย ไม่ต้องปิดเปิดใหม่เลยนะ on the fly แบบนี้เลย แล้วก็มี memory mode จำค่าแสง แสงขาวเนี่ยมี 4 โหมด low medium high turbo แต่แสงแดงหรือแสงสีอื่นก็ตามที่ท่านเลือกเนี่ยจะมี 3 level นะครับ จะมี low medium high เท่านั้น ตัวแสงแดงเนี่ย low ก็คือ 30 ลูเมน medium 150 ลูเมน ถ้า high เนี่ย 400 ลูเมน ถ้าเป็นแสงเขียวนี่จะได้เยอะกว่า low 200 ลูเมน medium 700 ลูเมน แล้วก็ high 2,200 ลูเมนนะครับ แสงเขียวนี่จะได้เยอะที่สุดแล้วก็ไปได้ไกลที่สุดแล้ว ถ้าเป็นแสงน้ำเงินเนี่ยจะได้ต่ำสุดเลยก็คือ low เนี่ย10 ลูเมน medium 50 ลูเมน แล้วก็ high 130 ลูเมน Impact Resistant ก็คือรองรับการตกกระแทกที่ 2 เมตรนะ ค่อนข้างถือว่าสูงนะสำหรับไฟฉายที่มีน้ำหนักขนาดนี้ แล้วรองรับการตกกระแทกถึง 2 เมตรเนี่ยถือว่าเยอะอยู่ IP 68 กันน้ำ 2 เมตร น้ำหนัก 295 กรัม ยังไม่รวมแบตเตอรี่ แล้วก็accessory อย่างอื่นนะครับ เรื่องแบตเตอรี่บางคนก็กังวลว่าจะต้องไปซื้อของเขามาตลอดเลย ใช้อันอื่นไม่ได้อันนี้ผมใส่ให้ดูเนี่ยนะครับ เป็นของ Webcell G50 5,000 มิลลิแอมไม่ได้ใช้ของเขานะ ของเขาคือก้อนนี้ ของเขาเป็น 21700 เหมือนกัน แต่ว่าไซส์จะยาวกว่า ยาวกว่าตั้งเกือบเซนนะ เพราะว่าเขามีพอร์ต มีวงจรชาร์จ USB Type C อยู่ตรงนี้ด้วย แต่จะยาวจะสั้น หัวจะเป็นหัว button หรือหัวเรียบ หัวแฟลตอะไรไม่มีปัญหาใช้ได้หมดที่ขั้วบวกที่อยู่ด้านในในท่อเขาเนี่ยเขาเป็นสปริงนะฮะไม่ได้เป็น button ธรรมดานะเป็นสปริงเหมือนกันเหมือนกับด้านเนี้ยเป็นสปริงทั้งสองด้านเลยเพราะฉะนั้นเขาจะรองรับขนาดของถ่านแล้วก็ประเภทของหัวถ่านเนี่ยได้ดีกว่าเกลียวก็จะมีสารหล่อลื่นมาให้ แล้วก็มียาง O-ring มาให้นะครับใส่สารหล่อลื่นมาให้แล้ว พร้อมใช้เลย ตัวนี้ไม่มีลูกเล่นอะไร แสงขาวเนี่ย low 30 ลูเมน low สุดเลยนะนี่อันนี้คือ low สุดนะฮะ30 ลูเมน จะเห็นว่ามุมแสงเขาค่อนข้างจะแคบเลย medium 150 ลูเมน high 800 ลูเมน แล้วก็เทอร์โบ 2,000 ลูเมนเลย ซึ่งเทอร์โบ 2,000 ลูเมนเนี่ยเขาก็อยู่ได้ประมาณนาทีหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็จะค่อยๆ drop ลงมาโดยอัตโนมัติเพื่อเป็นการถนอมหลอดแล้วก็วงจรภายในของเขา ดูจาก discharging curve เขาเนี่ยฮะจะเข้าใจดีมากเลยเนี่ย 2,000 ลูเมนได้ประมาณนาทีหนึ่ง ที่เส้นทึบเนี่ยประมาณนาทีหนึ่งก็ตกมาเหลือประมาณ1,000ลูเมน ซึ่ง1,000ลูเมนนี่ก็ได้ไกลมาก หวังผลได้เลยฮะ300-400 เมตรเนี่ย แล้วก็พอใกล้ๆจะหมดใกล้ๆประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆก็จะตกมาเหลือประมาณ100กว่าๆลูเมนสรุปว่าถ้าเปิดเทอร์โบเนี่ยโดยปล่อยเขา drop ไปตามกราฟเนี่ยนะฮะเขาจะได้ถึง 2.3 ชั่วโมง ถ้าเปิด high 3 ชั่วโมง 800 ลูเมนเนี่ยนะครับ ยิงยาวมาเลยเรื่อยมาจนถึงตรงนี้เลย ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆเลย รวมๆเบ็ดเสร็จแล้วก็ 3 ชั่วโมง ถ้า medium 15.8 ชั่วโมงเลยนะ ประมาณ 150 ลูเมนเนี่ยไม่มีตกไม่มีขั้นบันไดใดๆทั้งสิ้นเลย ยิงยาวมาเลย 15 ชั่วโมง ถ้า low สุด 68 ชั่วโมง ยิงยาวสุดมาเลยเหมือนกันที่ประมาณ 30 ลูเมนที่ low ก็ระยะส่องถึงก็คือ 1,000 เมตรที่เทอร์โบ ที่ high ก็ 650 เมตร ที่ medium 300 เมตร ที่ low 135 เมตร ในการใช้งานจริงเราก็อาจจะ ลดลงมาตามสถานการณ์ตามหน้างานนะฮะ แต่ยังไงก็ตามไอ้เจ้าตัวใหญ่ๆ แสงพุ่งๆอย่างเงี้ยมันก็ได้ไกลกว่าอย่าง ที่ขนาดเล็กพวกนี้เป็นเท่าตัวนะ S3 V2 เนี่ยก็ได้ระดับหนึ่งนะ spot ก็เล็กกว่า S3 เนี่ย spot เล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะฉะนั้นถ้าระยะทางไกลๆเนี่ยโคมใหญ่เนี่ยมันก็จะได้เปรียบนะเล็กขนาดใกล้ๆนะยังเปรียบเทียบกันได้เห็นชัดๆเท่านี้เลย ถ้ายิ่งไปไกลๆยิ่งโอ้โห ได้ผลกว่ามากเลยนะครับสำหรับตัวโคมใหญ่ไม่ใช่ว่ามันมีมาให้เราถือเท่ๆถือ แบกไปหนักๆอย่างเดียวแต่ว่ามันมีประโยชน์ในการใช้งานด้วย เมื่อไหร่อยากจะเปลี่ยนเป็นสีแล้วก็บิดตรงนี้ได้เปลี่ยนสีได้เลย มาดูกันเรื่อง indicator บอกกำลังไฟแบตเตอรี่ LED ตรงนี้ตรงกลางนี้นะครับ บอกรีเวลขึ้นมาทันทีที่เราเปิดเนี่ยเขาจะติดตรงนี้อยู่ประมาณ 3 วินาที LED ดวงนี้นะครับ ติดเป็นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าแบตเตอรี่มีไฟอยู่ 76 ถึง 100% นะถ้าเขียวนิ่ง ๆ แบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นเขียวกระพริบก็จะมีไฟอยู่ 51 ถึง 75% ถ้าเป็นไฟแดงเป็น LED สีแดงนิ่ง ๆ 26 ถึง 50%แต่ถ้าเป็นสีแดงกระพริบด้วยก็ต่ำกว่า 25%ลงมา เมื่อแบตเตอรี่ low ลงมาถึงระดับต่ำมากๆนะจนกระทั่งลงมาถึงระดับที่เตือนเปลี่ยนให้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วเนี่ยก็จะมีสัญญาณบอกเราเป็นไฟสีแดงกระพริบตรงเนี้ย3ครั้งใน 1 วินาทีนะกระพริบค่อนข้างเร็วนะ1วินาทีกระพริบ3ครั้งเลย แล้วก็จะกระพริบอยู่ทุก ๆ 3 นาที ความสว่างอะไรก็จะลดลงมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นเรื่องของ protection ของแรงดัน แล้วก็จะมี temperature control protection อีกก็คือถ้าร้อนเกินไปอะไรเงี้ยเขาก็จะลดลงมาอุณหภูมิที่เขาใช้งานได้จริงๆเนี่ย working temperature เขาเนี่ยอยู่ที่ลบ30 เซลเซียสเลยถึง 55 ถือว่าสมบุกสมบันเป็นไฟฉายแนวๆอึดตัวหนึ่งเลยล่ะตัวนี้ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างแสงกันดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่ความสูงระดับประมาณ 77 เมตร อันนี้เปิดที่โลสุดก่อนนะฮะ จะเห็นแสงพอประมาณนะลองลงไปเนี่ยหักลบความสูงของตึกแล้วก็ประมาณ 60 เมตร 60 กว่าเมตร อันนี้ medium นะครับ ประมาณ 60 กว่าเมตร medium อันนี้เป็น high แล้ว high จะสังเกตว่าจ้ามากเลยนะ จะเริ่มมองเห็นอะไรต่ออะไรได้ชัดเจน จริงๆเห็นตั้งแต่ medium นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองส่องไปไกลขึ้นนะ อันนี้อยู่ที่ high นะฮะ ไกลไกลออกไปเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้ผมส่องไปตรงนู้น ตรงที่ปลายแสงที่เห็นนั่นนะคือระยะ 350 เมตร ตรงนั้นส่องได้เพราะว่าเป็นบ้านผมเองนะผมส่องไปที่บ้านผมเอง เปิดไปที่เทอร์โบ 350 เมตร เห็นชัดเจนเลยนะฮะ ส่องไปที่อาคารแต่เป็นด้านข้างที่เขาไม่มีหน้าต่าง ก็จะเห็นว่า ชัดเจนเลย เดี๋ยวผมซูมให้ดูแล้วกันนะฮะ เข้มมากฮะ อาคารสูงที่เห็นข้างหน้านี้ก็ประมาณ 500 เมตร ก็ยังมองเห็นแสงแดงระดับโล มองลงไปที่เบื้องล่างระยะประมาณ 60 กว่าเมตร เพิ่มเป็น medium แล้วฮะ medium จะเข้มมากจ้ามากมองไม่ค่อยเห็นนะ ต้องไกลออกไป ไกลไปเป็น100 เมตรเนี่ยก็จะ100-200 เมตร ก็จะเห็นว่า ดูดีขึ้น ซูมเข้ามา ต่อมาเป็น high ฮะ แสงแดงไม่มีเทอร์โบมีแค่ high ก็จะพบว่า หลายร้อยเมตรเลยฮะ ผนังตึกที่เห็นด้านหน้าในตรงนี้นะฮะ ก็ประมาณ 300 เมตร ชอบของ Cyansky เขาทุกตัวที่เป็นแนว tactical สวิตช์ท้ายเขาเนี่ย กำลังดีแล้วจะไม่แข็งไม่อ่อนไป มีเสียงมี response มาชัดเจน เพราะว่ามันเป็นแนว tactical อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไป กระมิดกระเมียนเปิดแบบเงียบๆ ไม่มีเสียง silent click อะไรพวกนั้น รุ่นนี้ออกแบบมาไม่มีลูกเล่นไม่มีอะไรแนวแนวเฉพาะกิจ แม้แต่การใช้ electronic lockout ก็ไม่ได้ใส่มา เดี๋ยวเกิดเร่งๆรีบๆ แล้วมัวแต่กด 3 ครั้ง 4 ครั้งแล้วไม่ทันนะ หลงหลงลืมลืมหรือไม่หลงไม่ลืมหรอกแต่ว่าจังหวะในการกดมันไม่ได้อะเขาก็เลยใช้เป็น mechanic lockout มาเลยตรงนี้ บิดนิดเดียวฮะไม่บิดมาไม่เกินครึ่งเซนอ่ะไม่ติดแล้วเนี่ย memory อ่ะผมเมื่อกี้ memory เอาไว้ที่ low เอาที่ medium แล้วกัน จะได้เห็นแสงชัดๆถ้าเราปิดไว้ตรงนี้ล็อกไว้ตรงนี้ พอเราบิดเข้าไปเขาก็เปิดติดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องมากดอีก ถ้าต้องการความเงียบไม่ต้องการกดสวิตช์ท้ายก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้ บิดนิดเดียวเองเบาๆมือเดียวก็ได้แล้วเนี่ย นิดเดียวติดแล้ว ไม่ต้องมีเสียงคลิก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 ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ เทคนิคของการใช้ Mechanic Lockout ครีบระบายความร้อนส่วนหัวที่ มีความหนาของตัว body พอประมาณหนามากกว่านี้มันก็จะไปเพิ่มน้ำหนักก็ทำให้balance เนี่ยมันไม่ได้ นะมันเสียไป ตัวนี้bezel วงแหวนข้างหน้านี่ก็จะเป็น มี กึ่งกึ่ง crown นิดๆนะคล้ายๆกับ S3 V2 เหมือนกัน ก็ทำให้เราตั้งไปแล้วเนี่ยมันยังเห็นแสงอยู่ ถ้าเผื่อเราเผลอลืมปิดหรืออะไรก็ตาม มันก็ยังมีแสงลอดลงมา ดีกว่าที่ตรงนี้มันเสมอเรียบกันหมดอะไรเงี้ยบางทีวางไว้แล้วไม่เห็นแสง ก็อันตรายเหมือนกัน รับประกัน 5 ปีด้วยนะ ภายใน 15 วันเนี่ยถ้ามีการผิดพลาดบกพร่องจากการผลิตจากอะไรก็ตามโรงงานเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยภายใน 5 ปีเนี่ยซ่อมให้ การที่ยกเว้นจากพวกนี้นะ อะไรบ้างอะ Extreme High Dropping การตกกระแทกอย่างแรงๆ Unauthorized Modification การดัดแปลงการแก้ไขโดยคนที่ไม่ได้เป็นช่างของทางบริษัทเขา Improper use ก็คือการใช้งานผิดประเภทใช้ผิดวิธี การเก็บผิดวิธีการบำรุงรักษาที่ไม่ถูกต้อง แบตเตอรี่ leakage แบตเตอรี่มีปัญหา แบตเตอรี่เสื่อม เอาแบตเตอรี่คุณภาพต่ำมาใช้ Salt water and corrosion damage ก็คือการไปลงน้ำเค็มอะไรพวกนี้ แล้วก็ในเมืองไทยไม่ต้องห่วงนะฮะ มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว Emergency Gear Backpack เขาพร้อมที่จะดูแล แล้วเขาก็ขายมาหลายปีมากแล้วฮะ ตัว holster เนี่ย อาจจะมองว่ามันทำไมมันให้มาแค่นี้อะไรเงี้ย แต่ว่า โดยปกติแค่นี้พอแล้วนะฮะ นอกจากท่านจะต้องการใช้ แบบพิเศษแบบอะไรก็ไป หาซื้อเอา แล้วก็มีอุปกรณ์ที่จับยึดกับเมาส์ติดกับปืนนะติดกับ ตัวกระโจมมือใช้ได้เลยนะ ดูในแคตตาล็อกดูใน Official Store ของทางผู้แทนจำหน่ายในประเทศไทยเลยก็ได้ หรือว่าจะดูใน Official Website ทางการของทาง CYANSKY ก็ได้ วัสดุก็เป็น High Grade เลยอลูมิเนียม Aircraft Grade อย่างดี เคลือบ Hard Anodized ในแบบฉบับของงาน Tactical ในระดับ Military ยังได้เลยนะสำหรับตัวนี้เนี่ย ขอบคุณที่ติดตามถ้าสนใจก็ไปเปิดลิงก์ที่ผมให้ไว้ใน description ดูได้เลย เข้าไปที่ Official Store ของทางผู้แทนจำหน่ายในประเทศไทยเรามีทั้ง Shopee Lazada แล้วก็เป็นเว็บไซต์ของเขาเองก็มีสะดวกซื้อทางไหนก็ซื้อทางนั้นได้เลย เชื่อถือได้แน่นอน 100%แนะนำครับ CYANSKY H5GT ขอบคุณครับ สวัสดีครับ